แถวตรง ตัวแทน เชิญธงชาติครับ ตัวแทนสวดมนต์ไหว้พระครับ ตัวแทนร้องเพลงชาติครับ เชิญตัวแทนเคารพธงชาติครับ
ว่าไปใต้โพไว้ที่
ในโบ
มือไปเลยแต่แกยืนตัวเล็กๆอยู่
ที่ทำข้าวแบบนี้
เออไม่ได้แล้วนะ
แถวตรงเคารพธงชาติวิทยาฮัท
ฟังให้ดีนะคะ จะเป็นลมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ขอยกมือหรือบอกเพื่อน ให้คุณให้เพื่อนเนี้ยบอกผู้อ่ะคุณครูด่วน นะคะอ่ะทีนี้ก็จะมีนักเรียนอยู่อ่ะน้องพีน้องลูกพีชจะไม่สามารถลอดได้แล้วก็วิ่ง
เรามาพบกัน ช่างสุขสันต์สำราญและเลิศลา เธอเป็นใครมาจากไหนนะการดา สุอุราเมื่อพบหน้าสวัสดี ลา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  ลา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  ลาลา ลาลา ลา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 ทุกคนเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่เร็วเปลี่ยนคู่เร็วเปลี่ยนคู่เร็ว ทุกคนเปลี่ยนคู่ยังใครใครยังไม่มีคู่ใครยังไม่มีคู่ ใครอยู่คู่เดิม ใครอยู่คู่เดิมเร็ว อ่ะอ่ะอีกคนมีคู่แล้วไปสวัสดีกันต่อเร็วสวัสดีกันต่อเร็วสวัสดีวันนี้มาพบกัน สวัสดีวันนี้มาพบกัน จากทุกสันสำราญและเลิศลา เธอเป็นใครมาจากไหนนะการดา เธอมาเพื่อพบหน้าสวัสดี ลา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  ลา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  ลา อ่ะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เร็วเป็นคู่เร็ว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  เร็ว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  ใครอยู่คู่เดิมใครอยู่คู่เดิม
สามสี่โอตอโดเร โอจาโดเรโดเรโดเร โอจาโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสง อ่าทีนี้โดเรมอนโดเรมีจะเต้นอยู่โอจาโดเรมอนโดเรมอนโดเร โอจาโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสง โอจาโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โอจาโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสง อ่าขอเสียงปรบมือค่ะ ให้โดเรมอนกับโดเรมีไปพักได้ขอบคุณ แปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์แมนปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสง อีกรอบโอจาโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน โอจาโดเรมีโดเรมีโดเรมีแปลงร่าง แปลงร่าง ปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสง เออเก่งมากขอปรบมือให้กับโดเรมอนทั้งหมดทำโดเรมีด้วยนะคะ
แบบ แม่นๆเลยนะครับนะ แตะหัว แตะหู แตะไหล่ แตะไหล่ แตะหัว แตะหู แตะเอวแล้วก็สายตัว แตะเอวแล้วก็สายตัว แตะหัว แตะหู แตะไหล่ หมุนไหล่หมุน
อ่ามันมีถังขยะแต่ว่าถังที่มันเป็นแยกประเภทแบบเนี้ยมันไม่มี ไม่มีใช่ไหม อ่ามันมีแต่ถังขยะทั่วไปทีนี้ที่โรงเรียนเราอ่ะ ขยะเยอะไหม เยอะ ตอนพักกลางวันเนี่ยเต็มเลย ตอนเช้ามาเราทำเกสีเราทำความสะอาดเก็บไปสะอาดเรียบร้อยดี พอตอนเที่ยง พักเที่ยงปั๊บไปซื้อขนมสากล แล้วปัญหาคือไม่ทิ้งขยะในถัง กินตรงไหนทิ้งตรงนั้น หน้าช่วงชั้นหนึ่งเนี่ยเยอะเลยเออหน้าอาคารเราอะเยอะใต้โคนต้นไม้อะพอนั่งกินเสร็จแล้วก็ทิ้งตรงนั้นเลย